กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกๆท่านนะครับ ครับมาพบมาเจอกันช่วงบ่ายๆนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับ มาพบมาเจอกันช่วงบ่ายๆนะครับ ทางแอดวิไลนะครับมีตัวเลขแนวทางนะครับของ อาเซียนใหม่ นะครับก็คืออหนองจานนะครับมาฝากกัน ครับงวดนี้เป็นงวดที่สองนะครับหนึ่งตุลาคม เป็นแนวทางงวดที่สอง ของอ่อนน้องจานนะครับเริ่มจากสิบหกกันยายนงวดที่ผ่านมานะครับที่แอดวิไล ครับสรุปร่วมกันโค้งสุดท้ายกับอสินนะครับงวดที่ผ่านมานะครับนี่คืออ่อนน้องจาน ข้างบนนะครับ แต่ว่าแอดวิไลสรุปร่วมใส่กันนะครับสองเซียน นะครับกับอสินงวดนี้ อ่อนน้องจานนะครับได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แล้วนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งตุลาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฝากคุณพ่อคุณแม่ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่สองครับ งวดที่ผ่านมาครับเสี้ยนน้องจานนะครับวิ่งมาหกกับสี่แนวทางบนล่างครับ เด่นมาให้สามคู่ก็คือสอง เก้า สอง สี่ หก สี่ เสียดายนะครับไม่มีหก สอง อ่าเพราะว่าแนวทางของเพิ่น นะครับสอง เป็นหลักสิบนะครับแต่งวดที่ผ่านมาชุดบน สองมาหลักหน่วยนะครับก็เลยเป็นที่มาของหก สี่ น่าเสียดายนะครับพลาดไปแต่ว่าเลขวิ่ง วิ่งหกกับสี่ก็ยังถือว่ามาให้เห็นอยู่นะครับนี่คือ อ่าตัวเลข แนวทางของอหนองจาน งวดที่ผ่านมานะครับเอามาเปรียบเทียบ ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องได้เบิ่งกันนะครับน่าเสียดายนะครับอาจังได้กับเลขวิ่งยังมาเห็นอยู่เปิดตัวครั้งแรกนะครับ อางวดนี้นะครับงวดนี้ นะครับงวดนี้ ทางแอดวิไลนะครับ จะลงเป็นชุดเต็มนะครับลงเป็นชุดเต็ม เป็นอย่างคือจังหวะลงเป็นชุดเต็มครับกันเนื่องจากงวดที่ผ่านมา แอดวิไลเอาเฉพาะตัวเน้นย้ำของเพิ่นมาสรุปนะครับ อ่างวดที่ผ่านมาเอาตั้งแต่ตัวเน้นย้ำของเพิ่นมาสรุป แต่ว่าในชุดเต็มของเพิ่นมีหกสองนะครับมีหกสอง อ่าก็เลยงวดนี้ขอลงเป็นชุดเต็มนะครับ ให้ เอฟ ซี ได้มีตัวเรียกกันนะครับอ่า งวดที่ผ่านมานะครับอ่างวดนี้นะครับ อ่าชุดเต็มของเพิ่นร่วมทั้งเบิดนะครับ ถ้าจะพูดถึงงวดที่ผ่านมานะครับ อ่าจะมีทั้งสามเจ็ดเลยนะครับ ก็เลยว่า ก็คือทางแอดวิไลนะครับบอได้เอาลงได้เป็นชุดเต็มก็เลยบออยากเอามาให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันหลักฐานเท่ากับมีอ้างอิงอยู่นะครับอ่าหลักฐานมีอ้างอิงนะครับในชุดเต็ม ของอหนองจานนะครับ อ่าเดี๋ยวทางแอดวิไลนะครับ จะเอาให้เบิ่งเป็นหลักฐานนะครับ อ่าเดี๋ยวทางแอดวิไลจะเอาให้เบิ่งเป็นหลักฐานนะครับเดี๋ยว เอฟ ซี จะว่าบ่เชื่อนะครับ ชุดเต็มของเพิ่นนะครับ อ่านี่ครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่งวดที่ผ่านมานี่ครับนี่คือเป็นชุดเต็ม ของอหนองจาน แต่ว่าโค้งสุดท้าย นะครับแอดวิไลนำไปสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับ อาจจะมีทั้งหก สอง สอง หก มีสามเจ็ดนี่ครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ จะอยู่ใกล้ๆกันเลยนี่ครับนี่สามเจ็ดกับสองหก หก สอง นี่คือเป็นชุดเต็มของเพิ่น ที่แอดนำวิไลไปลงนะครับอ่าอันนำไปลงครับจะมีแค่สองเก้า สองสี่ หกสี่นี่ครับ นี่เป็นหลักฐาน เอามาให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนี่คือชุดเต็มของเพิ่น งวดที่ผ่านมาสามเจ็ดก็มีนะครับเพราะว่าแนวทางเป็นบนล่างนะครับ สามเจ็ดก็มีสองหก หกสองก็มี นี่ครับเอามาให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งแบบเต็มๆกันเลย แต่ว่าแอดวิไลนะครับเอาตั้งแต่สุดสรุปของเพิ่น โค้งสุดท้ายไปลงนะครับขอโทษขออภัยเพราะว่า บ่ได้ลงเป็นชุดเต็มให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับ อ่ะ ขอแจ้งให้ทราบกัน อ่ะครับมาเบิ่งงวดนี้กันเลยครับอ่ะบ่ต้องรีล่อนะครับ จะลงเป็นชุดเต็มให้นะครับงวดนี้วิ่ง เอาวิ่งนะครับ วิ่งไปที่ เจ็ดกับสี่นะครับ เจ็ด กับ เจ็ดกับสี่นะครับ อ่ะเจ็ดกับสี่เด้อครับงวดนี้ ครับแนวทางจะเป็นบนล่างนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับแนวทางจะเป็นบนล่างนะครับ อ๋อน้องจานนะครับ บนบวกล่างนะครับ บนบวกล่างนะครับเบิ่งให้ดี อ่าครับเข้ามาเบิ่ง ชุดจับคู่กันนะครับอ่าชุดจับคู่กันเดี๋ยวแอดวิไลปรับมุมกล้องอีกนิดนึง เพื่อความชัดเจนของตัวเลขแนวทางนะครับ อ่าชุดจับคู่ครับงวดนี้ อ่าเริ่มจากคู่แรกครับ เจ็ดเจ็ดนะครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ ต่อไปครับ เจ็ดสี่ สี่สี่ ต่อไปครับ สี่แปด สี่แปด ต่อไปครับ สี่ศูนย์ แปดศูนย์ ย้ำว่าเป็นชุดเต็มนะครับแต่ว่าเพิ่นก็มีตัวเน้นย้ำให้นะครับเพราะว่าปล่อยเป็นชุดเต็ม งวดที่ผ่านมาพลาดโอกาสที่ไม่ได้ลงชุดเต็มนะครับ อ่าเจ็ด หก คู่สุดท้ายครับคือหกห้า อ่า มีแค่นี้นะครับมีแค่นี้ นะครับอ่ามาเบิ่งกัน ต่อไปจะเป็นตัวเน้นย้ำนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลยนะครับ อ่าตัวเน้นย้ำครับก็คือ แนวทางเป็นบนล่างครับวิ่งเจ็ดกับสี่อ่อนหนองจานนะครับวงกลมไปที่เจ็ดนะครับ วงกลมไปที่เจ็ด สี่เป็นตัวรอง ครับแนวทางชุดจับคู่นะครับทั้งเบิดมี สิบชุดนะครับมีสิบชุด อ่ามีคู่แรกครับเจ็ดเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ สี่สี่ สี่แปด สี่ศูนย์ แปดศูนย์ เจ็ดหก หกห้านะครับนี่คือชุดเต็ม อ่ามาเบิ่งตัวเน้นย้ำนะครับมาดูตัวเน้นย้ำนะครับมีแค่สามคู่ นะครับมีแค่สามคู่นะครับ อ่าครับคู่แรกนะครับ
บ่นมโรงเรียนมาให้มันนำ
เจ็ดศูนย์
โรงเรียนก็มีบ่
คู่ที่สองครับ เจ็ดเจ็ด คู่ที่สามสี่สี่เอาอ่อน้องจันบ่คือไผแล้วก็บ่คือไผบ่มีไผคือ นะครับ เพราะว่า อ่าวงกลมไปที่เลขเบิ้ลสองชุดเลยนะครับเจ็ดเจ็ดสี่สี่ แล้วก็ เจ็ดศูนย์ครับ เน้นสามคู่ นะครับ หรือว่า เอฟ ซี ท่านใดมาคู่อื่นนะครับที่ อ่อนน้องจันบ่เน้นย้ำสามารถจัดได้นะครับ เพิ่นบ่ได้ตัดถิ่มนะครับ ชุดเต็มไม่ได้ตัดทิ้งสักตัวนะครับ แต่ว่าเน้นย้ำมาให้สุดๆก็คือ เจ็ด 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 ศูนย์ สี่ สี่ เอามักชอบแคปหน้าจอพิจารณานะครับบ่มักปล่อยผ่าน กับทางส่องนำเสนอเป็นแนวทางครับ อาสุดท้ายนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปครับอยู่ดีมีแห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ